มาต่อด้วย part สุดท้ายของเกมนี้นะก็ Batman Gotam city rush นะมาต่อไปกันเลย ผมไม่รู้ว่าตัวเมื่อกี้ทำอะไรได้นะ แต่มันน่าจะช่วยเราเพาะเหินเดินอากาศได้ นะครับ อืมเราเกิดเดินอากาศเราเกิดเดินอากาศ โอ้ เราว่าเออเออเออบอกแล้วไม่ได้แอมหรอกครับ ถึงจะโดนแอมไปหลายรอบแล้ว เอาพูดอย่างนี้ทุกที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  แหมมีความมันของมันอยู่ในตัวนะครับเนี่ยเกมนี้ เป็นทางอินเทอร์เน็ตก็ตามนะครับขอโอ้มันมันดีเอ้ย ไม่ทันคำสตันเลยมันเลย อุ้ยโอ้โหโดดโดดลงมาอย่างเท่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห เหลือเก้าชีวิตนี่ใช่ปะ ผมเป็นแมวเก้าชีวิต แมวเก้าชีวิต อย่าอย่าตกนะจ๊ะ อย่าตกนานโอ้เรียบร้อยเลย โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เราขอเสียฟอร์มแป๊บนึง โอ้โหตีลังกาอย่างเทพเออ นี่เป็นการบินโดดเที่ยวโอ้บินได้ไงเนี่ยวะ อ๋อแล้วแต่ตามเลเวลเนี่ยเนาะ อืม โอเคครับ แบตมุมแมลงเก็บก่อน เอาเดี๋ยวแมลงไปแล้วก็ เอ้า ลงของเหินเดินอากาศได้ก็เท่แล้ว เออเอาไม่แป๊กอีกเอา แป๊กอีกแล้วแป๊กอีกแล้ว เฮ้ย อือระเบิด ปลอมไหมครับ เอ้ยเอ้าโอ้โหโดนฉลามแดงเรียบร้อยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่โห เออแบทแมนว่ายน้ำไม่เป็น ครับแบทแมนว่ายน้ำไม่เป็นนะ ใช่แบทแมนบิน งัดตู้ทองัดตู้เซฟโอ้โห เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ เรามีวิธีหนึ่งสิ อย่าเก็บมันไว้อย่าเก็บมันไว้ทำลายมันติดแผ่นซะ เอาอยู่ข้างบนก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอกาสตายสูงโอกาสตายสูงโอกาสตายสูงเออโอกาสตายสูง โอ้โหรอดโคตรสุดๆเลยนี่กู โอกาสตายสูงบอกแล้วผมอะ ไหนเราปาระเบิดหาฟ้อง สั่งไม่มาเออมองสั่งไม่ฟังเอาชิบหายแล้ว เอาบาไม่โดนสักดอกเลย แม่ อ๋อเดิน แจ๊ะเลยทีนี้แม่ ครับ จบแล้วสกอร์รวมตั้งแต่สี่ part ที่แรกเร็วหนึ่งสี่สี่ part จบสามล้านหกแสน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมก็ขอบขอบคุณนะครับผม มวยเว็บฟิส ดอท คอม นะครับที่ให้เล่นเราเล่นเกมนี้นะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปก่อนสวัสดีครับ